สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมหมอรุตยิปซีนะฮะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงของชาวราศีธนูนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมนี้นะฮะ ของช่วงระหว่างเดือนนี้นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองฮะ อยากรู้แล้วใช่ไหมฮะ ว่าชาวราศีธนู จะมีดวงทางด้านไหนบ้าง นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพหรือโชคลาภ หรือแม้แต่สิ่งที่ต้องระวังตัวเองนะครับ ไปตามกันครับ สำหรับชาวราศีธนูนะฮะ ดวงการงานในช่วงนี้ก็คือยังมั่นคงนะฮะ ราบรื่นดีนะฮะ เป็นคนที่ทำงานดี แล้วก็มีความประณีต ซึ่งควรเน้น ส่งให้ครบทันเวลานะฮะ สำหรับงานที่ได้รับมอบหมายนั่นเอง แต่ได้รับความชื่นชมแน่นอนครับ ในความขยันทุ่มเทของท่านเอง ชื่นชอบในอัธยาศัยที่ดี และคุณเองก็เป็นคนมีเสน่ห์ ก็จะได้งานที่ชอบ หรือกำลังมุ่งหางานในฝัน ก็จะได้แน่นอนครับ มีการเดินทางใกล้ๆ ไม่ควรที่จะเอื่อยเฉยเกินไปนะฮะ ก็อาจจะเปลี่ยนตัวเองให้กระฉับกระเฉงนะครับ จะก้าวหน้าถ้าใช้สัญชาตญาณของตัวเอง มีการหยั่งรู้ที่ดีนะฮะ นำเสนอผลงานและขับเคลื่อนงานที่รับผิดชอบได้ดีครับ ส่วนดวงทางด้านการเงิน ว้าว เงินดีนะฮะ มีโชค อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่สักคู่สักใบนะฮะ ไว้เสี่ยงโชค มีช่องทางมีโอกาสดีๆ แล้วก็มีรายได้ที่เข้ามานะฮะ ถ้าเล่นขยันจะรวยได้ไม่ยากเลยทีเดียวฮะ เงินก็เข้ามาตลอดนะฮะ ถ้าจะลงทุนก็ ควรลงทุนในช่วงนี้แต่เบาๆก่อนนะฮะ เริ่มจากน้อยไปหามากก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็มีสติ มีความรู้ในสิ่งที่จะลงทุนไปแค่นั้นเองฮะ แต่ควรใช้สตินั่นฮะ อย่างที่ว่า เพราะมันอาจจะชวนทำให้แบบถลำลึกลงทุนเยอะ โดยที่เราเองประสบการณ์ยังไม่ค่อยมีนะฮะ อย่าเก็งกำไรแบบโลภด้วยนะฮะ ในสิ่งที่ไม่มีเหตุและผลนะฮะ ควรดูแลระบบการเงินให้ดีๆ บัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเอง เตือนตนเองอยู่เสมอนะฮะ ขึ้นได้ก็ลงได้เสมอจริงไหมฮะ กราฟคนเราบางทีขึ้น แล้วมันก็ต้องมีลงนะฮะ เราต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นะครับ เน้นมีเงินมีสุขภาพที่ดีแบบปลอดภัย เน้นเก็บออมให้มั่นคง ได้เงินจากความรู้ระบบลิขสิทธิ์ อสังหาหรือสิ่งที่เราจะลงทุนเป็นมรดกนั่นเองครับ ส่วนดวงของท่านราศีธนูในด้านของ ความรักนะฮะ คนโสดจะพบรักกับคนที่มีอายุต่างกันมากนะฮะ ส่วนผู้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ผู้นำคนต่างชาติ หรือวัฒนธรรมที่ต่างกันนั่นเอง แล้วก็ จะมีความรับผิดชอบสูง มีตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองนะฮะ เป็นคนที่ตรงๆหวานไม่ถึงใจถึงพึ่งได้นั่นเองฮะ การใช้บริการบริษัทจัดหาคู่ระวังนะฮะ ไม่แนะนำนะฮะสำหรับชาวราศีธนู อาจจะเจอพวกแบบโปรไฟล์ดีๆ มาหัวงูหลอกเราได้นะฮะ อันนี้ระวังนะฮะ ควรแยกแยะดีๆนะฮะสำหรับท่านที่มีคู่นะฮะ คู่ของท่านก็คงจะยุ่งงานเหมือนเดิม ไม่ค่อยว่าง คิดถึงนะ รักหน้าจุ๊บจุ๊บแต่ปากอาจจะหนักก็เลยไม่ได้บอกนั่นเองฮะ ให้จัดเซอร์ไพรส์โรแมนติกกันเองนะฮะ ก็มีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศไปเที่ยวก็ได้เช่นกันครับ ส่วนด้านสุขภาพก็แข็งแรงดีนะฮะ อาจจะหงุดหงิดไปหน่อยนะฮะ งานเยอะนั่นเอง งานเข้าเยอะ มีเงินก็เยอะเช่นกันฮะ ควรให้ลดความเครียดไปพักผ่อนฮะ ระวังเรื่องการสะดุด หกล้มลื่นล้มนั่นเองฮะ สิ่งที่ต้องระวังช่วงนี้ก็ ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะฮะ อย่าไปหลงเชื่อคนอื่นแบบง่ายๆ อาจจะเกิดการโดนหลอกได้นะครับ หรือการทรยศหักหลังทำให้ต้องได้รับเคราะห์แทนคนอื่นก็ได้เช่นกันครับ เรามาเสริมดวงของชาวราศีธนูโดยการไปกราบไหว้สักการะบูชานะฮะ เจ้าพ่อศาลหลักเมืองนั่นเอง แล้วก็เติมน้ำตะเกียงน้ำมันนะฮะ เพื่อเสริมดวงชะตาของชาวราศีธนู ให้ลดความเสียหายและสิ่งที่ไม่ดีลงได้นะฮะ แล้วก็คดีความต่างๆ ระวังเรื่องการเซ็นเอกสารเช่นกันครับสำหรับชาวราศีธนูนะฮะ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนั่นเองนะฮะ ก็เป็นดวงของเดือนพฤศจิกายนฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เอามาฝากกันสำหรับคนราศีนี้ฮะ ยังไงก็เม้มมาคุยมาพูดกันได้ฮะ มีประโยชน์อย่าลืมแชร์นะครับผมสำหรับราศีหน้าจะเป็นราศีอะไร อย่าลืมกดติดตามนะฮะสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับจากหมอรุดยิปซี